The Lighthouse วันนี้เช้าวันนี้ถึงเวลาสำหรับ Summer Holidays กันแล้วนะครับ ช่วงสงกรานต์แบบนี้นะครับ ผมพาทุกคนเดินทางมาเหมือนเดิมนะฮะ ทั้งทำงานด้วยแล้วก็ท่องเที่ยวและให้ทุกคนได้สัมผัสกับบรรยากาศเช้าๆ ที่นี่ที่โรงแรม Pamookkoo อยู่ที่หาดกะตะที่ภูเก็ตครับผมกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งเป็นเพราะว่าเราก็ยังคงมีภารกิจที่เราต้องทำกันต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นก็อยากจะแนะนำว่าถ้าเดินทางมาที่ภูเก็ตนะครับในเครือของกะตะกรุ๊ปนะครับหมายถึงที่พักเนี่ยสามารถเลือกที่ Pamookkoo นะครับแห่งนี้อีกที่หนึ่งเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเอ่อผมเรียกว่าเป็นสไตล์ที่มีความ unique มากนะครับเคยได้ยินแบบ Moroccan เคยได้ยินแบบ Indian เคยได้ยินแบบอียิปต์แต่ที่เนี่ยเป็นสไตล์เมโสโปเตเมีย ต้องขอขอบคุณทางเจ้าของสถานที่เพราะว่าเขาให้ความโอ่โถงมาก ตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่เราเคยให้ดูที่ Beyond นะครับ ที่ Beyond ก็จะเป็นแบบ tropical green นะครับมีคอนเซปต์ที่ชัดเจนมากต้นมงต้นไม้นี่แบบตึม พอมาที่นี่นะฮะที่ Pamookkoo เนี่ยใครที่ชอบอะไรที่มันดูสเกลใหญ่ ๆ ดูโอ่โถง ดูใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าที่เนี่ยได้เลยจริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะดูจากอะไรนะฮะในเบื้องต้นเนี่ยเราก็สามารถดูได้จาก บริเวณสไลเดอร์นะครับ ผมไม่ได้เตรียมภาพมาแต่เมื่อวานนี้ไปเล่นสไลเดอร์สนุกมากครับ สนุกมากเหมาะกับครอบครัวครับ อย่างที่บอกครับมาได้ทั้งครอบครัวนะครับ สนุกสนานแน่นอนนะครับ และภารกิจพันธกิจของเราก็ต่อเนื่องกัน Sounds of Earth ของเรากำลังทำโครงการที่ชื่อว่า Sounds of Earth in Andaman นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงของโควิดแบบนี้เนี่ยทางหน่วยงานภาครัฐและเอกชนก็ร่วมมือนะครับทำในเรื่องของ Sandbox ในเรื่องของการดึงตัวนักท่องเที่ยวกลับมา เราบอกอยู่เสมอว่าจากนี้ไปเนี่ยเราอยากให้ท่องเที่ยวด้วยคุณภาพนะครับแล้วก็รักษาเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเขาเรียกว่า sustainable tourism นั่นเอง สิ่งหนึ่งที่เราสามารถเห็นได้ในทุกๆที่ที่มาที่ภูเก็ตโดยเฉพาะที่ Pamookkoo และเป็นสิ่งหนึ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้ Sounds of Earth มาอยู่ที่นี่ นอกจากจะเป็นเพราะว่าน้องเบนซ์นะครับที่มาแรปอยู่ในเพลงลองรักโลก ใครยังไม่ได้ฟังไปฟังท่อนนี้อีกทีหนึ่งก่อน
ก็ลองรักโลกดูสิ ลืมตาดูรอบๆดิ ลองนึกถึงดอกไม้บานตื่นมาเซิร์ฟไปกับฝูงฉลามวาฬพอเกิดมาเป็นมนุษย์นะมันช่างมีค่า เมื่อได้ท่องมหาสมุทรว่ายดำไปกับฝูงของแมนต้า ฉันว่ายน้ำไปเจอไมโครพลาสติก กับน้ำแข็งที่ละลายจากทวีปอาร์กติก
ตอนนี้รู้แล้วและเข้าใจบรรยากาศแล้ว แต่ผมจะบอกความลับอย่างหนึ่งนะครับ ที่ไม่มีใครเคยทราบมาก่อน Sounds of Earth ของเราเครือข่ายนักดนตรีศิลปินทั้งหมดเลยที่เรียกว่าผมเป็นหัวหน้าเนี่ย ผมเห็นอะไรใน Pamookkoo แห่งนี้ ผมเห็นสิ่งนี้ครับ ด้านบนครับเขาตกแต่งสถานที่ด้วยการใช้ของที่เป็นซากขยะนะครับที่อยู่ชายหาด ไม่ได้ตกแต่งด้วยอะไรหวือหวา ศิลปะหรือศิลปินใจนุรักษ์ทุกๆ คนในโครงการ Sounds of Earth ที่นี่เนี่ยคือที่แห่งหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำให้คุณพากันมาทั้งครอบครัว แต่ตอนนี้ช่วงเช้าไปกินอาหารเช้าเรามีนัดกับมิสเตอร์เคนยาชิโร่ ちょっと待ってください เรื่องของเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นด้วยเหตุผลที่เรามาเจอกันคือสมัยนี้เนี่ยไม่ต้องใช้โซเชียลมีเดียเสมอไป เพราะว่าเรื่องของ connection เรื่องของการที่เราจะร่วมทำในสิ่งที่เป็นส่วนรวมเพื่อโลกใบนี้ เรื่องแบบนี้เนี่ยไม่ต้องใช้นามบัตรในการแนะนำตัว คุณเคนยาชิโร่ก็ถูกแนะนำมาจากคุณเบนซ์ซันโฟลผมก็ได้ทำความรู้จักกับเขาในระดับหนึ่งแล้ว ผมว่าเรามารู้จักเขาเพิ่มเติมดีกว่า โดยการถามง่ายๆเลยว่าทำไมถึงมาเมืองไทย
ตอนแรกนะครับผมเป็นพนักงานของบริษัทบริษัทโฆษณาญี่ปุ่นนะครับ
ครับผม
อยู่อยู่เอ่ออยู่กรุงเทพ
ได้รับโอกาสในการที่จะมาทำงานที่ประเทศไทยทางด้านเป็นสื่อพวกเอเจนซี่โฆษณา
ใช่ครับหลังจากนั้นผมเล่าแล้วก็ทำเองนะครับ
I want I want you to listen to this song and comment on, on it for me, please. I have never played it for anyone.
อืม
This is my first time,
Really?
and we're going to do this song because of you.
Oh, thank you very much. Okay.
突の背の傷や熱い眼差しで恋のプログラムを狂わせないでね。出会いと別れ上手に打ち込んで時間が来れば。 So, what do you think when you heard it? Uh,
Uh, I like the beat because it's so matching, matching with nature,
what ma?
ocean. Because now we are in Phuket,
Yep.
such beautiful weather, and then here this song is so perfect. And then the the, the your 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 lyrics also good meaning. So I really like it.
Mm. I'm just playing games. I know that's plastic love.
Just dance to the blasting beat. Another morning comes. Oh, dance to the beat, baby. Put your hands in mine.
Yeah, I, I like I like it. I I wanna listen this song.
Live?
Yeah, live and in front of the beach or somewhere, and the sunset maybe.
Wow.
It's so perfect, so romantic.
ยั งโอ้โหโรแมนติกมากเลยเว้ย
<laughs>
วันนี้เราจะเอาความรักในเรื่องพลาสติก แต่เรารักแบบอีกแบบหนึ่งนะ
ครับผม
รักแบบว่ารักอย่างที่เคนบอกอะเคนบอกว่ารักพลาสติกเพราะจะเก็บมาใช่ไหมเพราะสัตว์ต่างๆ พอมันเจอพลาสติก love โดยเฉพาะความรักที่เป็นพลาสติกนี้อย่าเข้าใกล้เด็ดขาด เนื้อเพลงอย่าได้แปลเลย แต่วันนี้เราจะไปทำพลาสติกด้วยกัน
ครับผม
รู้แล้วใช่ไหมวันนี้ทำอะไรบ้าง
รู้แล้วครับ
พร้อมไหม
เอ่อพร้อมครับ
ครับผมมีในใจอย่างว่าสิ่งที่คุณ free dive ไปแล้วอยากจะทำภาพอะไร
อ่าภาพอะไรเอ๊ะ
ภาพอย่างอันนี้เป็นภาพพิซซ่าใช่ไหม
ใช่ครับอ๋ อ
What would you think you would like to do จากรูปภาพที่คุณถ่ายเอาไหมหรือว่า imagination คุณเป็นยังไง ไปลองดูไหม
ก็ลองดูครับลองดูดีกว่า
<laughs> ลองดูกัน โอเค
ครับ
กินอาหารเสร็จต้องพูดคำว่าอะไรนะครับ
ごちそうさまでした。
ごちそうさまでした。
ごちそうさまでした。